พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของยาเสพติดผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เข้ามาอยู่ในสังคมใกล้ตัวหรือว่าครอบครัวของเราอย่างแน่นอนนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกเองก็เช่นเดียวกันช่วงที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นนะครับว่าเฮ้ยเกิดมีผู้ค้านะผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยรายใหญ่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงว่าทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเขามีการประชุมกันอย่างไรนะครับเกี่ยวกับการเร่งรัดแก้ไขปัญหายาเสพติดระบาดกันในพื้นที่หลังมีการโพสต์ลงโซเชียลครับ
อืม
ด้านของนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับได้เรียกประชุมโดยด่วนหลังมีประชาชนในพื้นที่ของอำเภอวังทองครับเขียนป้ายเกี่ยวกับการซื้อขายยาเสพติดในพื้นที่ทั้งได้ร้องเรียกนะครับผ่านทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในจังหวัดหลายหน่วยงานเลยแต่กลับไม่ได้รับการตอบสนองจึงต้องขึ้นป้ายประชดประชันเพราะว่าได้รับผลกระทบครับจากผู้ค้าและก็ผู้เสพที่ใช้บริเวณพื้นที่ของผู้ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเป็นจุดนัดหมายและก็เป็นจุดผ่านจนไม่ได้หลับได้นอนกันเลยนะครับเกรงจะเกิดอันตรายกับคนในครอบครัวด้วยซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยก็ได้กล่าวนะครับว่าหลังจากที่ราษฎรในพื้นที่ของตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองเนี่ยลงสื่อโซเชียลไปว่าได้รับความเดือดร้อนก็มีคนซื้อขายยาบ้ามาผ่านบริเวณที่ของตัวเองจึงทำให้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆฝ่ายเพื่อแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนกันในครั้งนี้เบื้องต้นด้วยก็ได้ทำความเข้าใจกับผู้เดือดร้อนแล้วนะครับพร้อมให้ทางอำเภอและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปชี้แจงทำความเข้าใจติดตั้งตู้แดงนะครับเพื่อสายตรวจจะได้ไปตรวจบ่อยๆหากบริเวณดังกล่าวไม่มีแสงสว่างจะขอความร่วมมือกับอปทด้วยไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้สว่างป้องกันในระดับหนึ่งแล้วก็ลดการรบกวนของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยครับ
และนอกจากนี้ค่ะมีการสั่งการให้ทางอำเภอและทางสภ.แก่งโสภาทำแผนให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้แล้วก็จะรายงานผลการปฏิบัติงานให้ทราบทุกๆสัปดาห์นะคะเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนก็ต้องลงพื้นที่ให้ถี่มากขึ้นและห้ามทิ้งพื้นที่เดิมที่เคยดำเนินดำเนินการอยู่แล้วนะคะทั้งนี้จากการสอบถามค่ะว่ามีการร้องเรียนตามที่อ้างหรือไม่นั้นนะคะพบว่ามีการร้องเรียนจริงแล้วก็ได้ดำเนินการแล้วแต่ไม่ได้รับแจ้งคนร้องให้ทราบนะคะคือคนร้องอ่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่ามีการแก้ไขไปแล้วนะนะคะซึ่งเป็นข้อบกพร่องที่ทำแล้วไม่ได้มีการรายงานนั่นเองขณะนี้ก็ได้สั่งการให้ศูนย์ดำรงธรรมปปสแล้วก็ตำรวจนำข้อมูลมาวิเคราะห์กันทุกอาทิตย์ค่ะเพื่อทราบรายละเอียดของผู้กระทำความผิดทั้งผู้ค้าใหม่ผู้ค้าเก่าพร้อมทั้งมีทีมวิเคราะห์ยาเสพติดขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อเป็นการปราบปรามผู้กระทำความผิดต่อไปด้วย
อืม ครับ นี่ไงคือ
ต้องชื่นชมประชาชน
ดีมากๆผมรู้สึกว่าเออตื่นตัวในเรื่องของการช่วยกันป้องกันความปลอดภัยให้กับคนในพื้นที่ด้วยคนในชุมชนเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้สิ่งไม่ดีเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้ตัวอย่างแน่นอนเพราะว่ามันจะมากั่บอาชญากรรม
เป็นหูเป็นตาเนาะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช
คดีต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยบางทีเนี่ยแหมคลุ้มคลั่งขึ้นมาทำไงได้
ถูกต้องนะคะ